เทพเซียนสี่หมื่นปี ตอนที่ สามร้อยยี่สิบเจ็ด ตอบโต้อย่างฉับพลัน บึ้ม ในถ้ำที่หลี่เหยาเพิ่งมุดเข้าไป พันเกิดระเบิดดังสนั่นลั่นโลก เปลวไฟอันเกรี้ยวกราดอัดวูบออกมาจากปากถ้ำพวยพุ่งขึ้นไปท้องฟ้า จากนั้นพื้นดินถล่มยวบ โถงถ้ำส่วนต้นพังทลายลงมาทั้งหมด หุ่นรบสัตว์สงครามหลายสิบตัวไม่ทันระวัง ส่วนใหญ่ถูกระเบิดแหลกละเอียดคาที่ เหลืออีกไม่กี่ตัวก็ไม่อาจขยับเคลื่อนไหวได้ ถูกฝังลึกอยู่ใต้ก้อนหิน ในศูนย์บัญชาการ ภาพถ่ายทอดสดจำนวนหนึ่ง เปลี่ยนเป็นจอสีดำไปทีละภาพ ระเบิดผลึกวิเศษที่หลีเหยาติดตั้งไว้ในถ้ำล่วงหน้า ช่วยส่งวิญญาณหุ่นรบสัตว์สงครามอันร้ายกาจหลายสิบตัวในคราวเดียว สำหรับตัวมันเองมุดลอดทางแยกภายในถ้ำ ยามนี้บรรลุถึงอีกด้านหนึ่งของภูเขาแล้ว ถ้ำใต้ดินแห่งนี้ยืดขยายไปในทุกทิศทาง มีทางเข้าออกทั้งสิ้นเจ็ดช่องทาง นี่เป็นเหตุผลที่หลี่เหยาเลือกวางกับดักไว้ที่นี่ ในสะพานเรือของเรือรบจอมข้างทลายคลื่น หนิงเฟิงหลีตาแคบลง ส่วนลึกของดวงตาทอประกายเย็นเยียบ ทุ่นระเบิดทะลวงใจถล่มพสุธาสี่ลูก เปล่งเสียงคำรามกระหึ่ม พุ่งตรงดิ่งไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ ด้วยระดับความเร็วใกล้เคียงกับความเร็วเสียง ในระดับชั้นของกึ่งความเร็วเสียง ระยะทางหลายสิบกิโลเมตร เท่ากับอยู่ไกลแค่เอื้อม แกนสว่านของทุ่นระเบิดทะลวงใจถล่มพสุธาหมุนขวางอย่างเร่งร้อน พาตัวเองดำดิ่งลึกลงไปใต้ภูเขา เสียงหินแตกและเสียงเจาะลึกของสว่านดังก้องเข้ามาในสองหูของหลี่เหยาอย่างชัดเจน หลี่เหยาหนังศีรษะชาหนึบ หัวใจเต้นระทึกขึ้นมาทันที แม้แต่มันเองยังคาดคิดไม่ถึงว่าการตอบโต้ของหนิงเฟิงจะมาเร็วถึงเพียงนี้ และสิ่งที่น่าสะพรึงกลัวยิ่งกว่าคือความแม่นยำอย่างร้ายกาจทุ่นระเบิดทะลวงใจถล่มพสุธาทั้งสี่ ปรับเปลี่ยนเส้นทางและตำแหน่งแง่มุมอยู่ตลอดเวลา กลายเป็นโอบล้อมมันไว้จากทุกทิศทางพร้อมกัน หลี่เหยาพลันตวาดกล้อง ความเร็วพุ่งทะยานขึ้นอย่างฉับพลัน โถมซ้ายทะลวงขวาอยู่ภายในถ้ำอันคับแคบและขรุขระ รีบวิ่งตะบึงไปยังทางออกที่ใกล้ที่สุด ชุดรบผลึกวิเศษเฉียดกระทบผนังหินอย่างรุนแรงไปตลอดทาง ประกายไฟแลบลั่นไปทั่วทุกที่ แต่หลี่เหยาไม่แยแสสนใจอย่างสิ้นเชิง บุ้ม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  เสียงระเบิดหนักทึบดังสนั่นสี่ครั้งซ้อน ราวกับเกิดระเบิดขึ้นที่ด้านหลังศีรษะของมันก็ไม่ปาน คลื่นความร้อนกวาดวาบ ราวกับคลื่นยักษ์ถาโถม โถงถ้ำที่อยู่ด้านหลังถล่มไล่หลังมาอย่างรวดเร็ว ในที่สุดคลื่นกระแทกก็กวาดซัดเข้ามาถึงตัว กลบกลืนหลี่เหยาลงไปจนหมดสิ้น หลี่เหยารู้สึกราวกับถูกยอดยุทธสถานฟ้าผู้หนึ่ง ถีบใส่กลางหลังอย่างเหี้ยมเกรียม แม้จะมีชุดรบผลึกวิเศษ และชุดรบนาโนป้องกันไว้ถึงสองชั้น แต่มันยังคงกระอักโลหิตเป็นฟูฝอย กระดูกสันหลังเจ็บปวดราวกับว่ากำลังจะหักกลาง อ้า หลีเหยาถลึงตากลมกว้าง อาปากกว้าง พ่นอารมณ์ปานคุณออกมาจากปอด ป้องกันไม่ให้อวัยวะภายในถูกกระแทกทำร้าย จนรับบาดเจ็บบอบช้ำ ในที่สุดก่อนที่โถงถ้ำทั้งหมดจะแหลกเป็นจุนมหาจุน มันก็พาตัวกระเสือกกระสนออกมาได้สำเร็จ ม่านฝุ่นควันหนาทึบพุ่งออกมาพร้อมกับร่างของมัน นี่ราวกับถูกภูเขาไทซานถล่มทับก็มิปาน กระสวยสงครามผึ้งพิษที่ลอยอยู่บนท้องฟ้า ค้นพบตำแหน่งของหลี่เหยาในทันที ผึ้งพิษทั้งเก้าไม่กล้าพาตัวเข้าใกล้เกินไป แต่ก็ไม่ออกห่างเกินไป ทางหนึ่งยิงกระบี่บินจู่โจมลงมาไม่ขาดสาย อีกทางหนึ่งส่งข้อมูลภาพไปยังเรือรบจอมคลั่งทลายคลื่น คราวนี้หนิงเฟิงเพิ่มปืนใหญ่แม่เหล็กสายฟ้าไทอี้เข้ามาอีกสองกระบอก ปืนใหญ่แม่เหล็กสายฟ้าไทอี้สี่กระบอก เล็งเป้ามายังหลี่เหยาอย่างพร้อมเพรียง แม้ว่าพวกมันจะอยู่ห่างกันหลายสิบกิโลเมตร แต่หลี่เหยายังคงรู้สึกว่ารอบกายถูกห้อมล้อมไปด้วยไฟฟ้าสถิต ทั่วร่างชาซาน เส้นผมลุกชี้ชัน เล็บมือแตกลั่น วุบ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  กระสุนสายฟ้าสี่ลูกกรีดผ่านนภา ข้ามระยะทางหลายสิบกิโลเมตรในชั่วพริบตา แตกระเบิดขึ้นรอบกายมันทีละลูก ราวกับชามยักษ์สีฟ้าสี่ใบ ครอบลองมาติดติดกัน ปกคลุมไปทั่วทั้งป่า สร้างเป็นแดนต้องห้ามแห่งการทำลายล้างอันน่าสะพรึงกลัวสี่แห่ง หนิงเฟิง สมแล้วที่ถูกขนานนามว่าเป็นเซียนเรือรบมือหนึ่ง แม้ว่าจะมีระยะห่างหลายสิบกิโลเมตร แต่การยิงปืนใหญ่ระลอกแรกของมันยังคงแม่นยำอย่างน่ากลัว แต่ละนัดตกลงมาห่างจากหลี่เหยาไม่เกินร้อยเมตรเท่านั้น ทว่าหลี่เหยาแม้แต่หางตายังไม่เหลือบแล โถมทะยานไปด้วยความเร็วเหนือขีดจำกัด คนกลายเป็นลำแสงสีดำสายหนึ่ง พุ่งลดเลี้ยวไปมาในแนวป่าทึบอย่างปราดเปรียว กระบี่บินเอ่ย ปืนใหญ่แม่เหล็กผลึกวิเศษเอ่ย ปืนใหญ่แม่เหล็กสายฟ้าไทอี้เอ่ย อาวุธวิเศษสารพัดชนิด กระหน่ำโจมตีไล่หลังมาอย่างกระชั้นชิด กลุ่มแสงหลากสีเรียกได้ว่าห่างจากสันหลังของมันไม่ไกลเท่าใด ภูเขากำลังสั่นสะเทือน ป่าทึบกำลังลุกไหม้ หลายครั้งหลายหนที่กระสุนสายฟ้าเฉียดผ่านร่างของมันไปไม่ไกล มีอีกหลายครั้งที่ลูกไฟร้อนแรงแทบจะกลืนกินมันลงไปทั้งร่าง แต่หลี่เหยายังคงกวัดแกว่งดาบสะบั้นสายลม ผ่าลูกไฟแยกเป็นสองส่วน เข็นฆ่าเปิดเส้นทางแห่งโลหิตและเปลวไฟ โดยไม่หยุดชะงักแม้แต่ชั่ววูบ ฉากการไล่ล่าและหลบหนีอันน่าตื่นตาตื่นใจนี้สะกดทั้งศูนย์บัญชาการจนเงียบสนิทแต่ละคนมีเหงื่อเย็นผุดขึ้นมาบนหน้าผากเบิ่งตาจนดวงตาแสบเคืองแต่ก็ใจจดใจจ่อเกินกว่าที่จะกระพริบตาสักครั้งจนถึงยามนี้หลายคนค่อยตระหนักชัดว่าการแข่งขันศึกประลองลูกแก้วบินเมื่อครึ่งเดือนก่อนลีเหยาไม่ได้คว้าชัยชนะมาได้เพียงเพราะอาศัยโชคช่วยชุดรบกระดูกทมิฬเป็นชุดรบที่มีประสิทธิภาพเป็นเลิศอย่างแท้จริงมีความน่าเชื่อถือสูงมากสามารถทนต่อการทดสอบต่อสู้จริงได้อย่างสบาย ซางกวนเซียนเกาะที่ขับชุดรบกระดูกทมิฬมีพลังฝึกปือเพียงด่านเหลียนชีจริงๆ เจ้าไม่ได้แอบให้ยอดฝีมือเซียนเกราะด่านจูจีของเจ้าปลอมตัวมาใช่หรือไม่ เหยินซิงเป่ยขมวดคิ้วชำเลืองมองไปยังซางกวนเช่อแวบหนึ่งซางกวนเช่อยังคงมีสีหน้าราบเรียบยกถ้วยชาขึ้นจิบอย่างสบายอารมณ์แต่หลี่เหยากลับไม่ได้สุขสบายอย่างที่ทุกคนเข้าใจหากเพียงถูกไล่ล่าด้วยกระสวยบินพึ่งพิษเก้าลำมันจึงไม่เห็นอยู่ในสายตาและมีความเชื่อมั่นอย่างเต็มเปี่ยมว่าจะสามารถเหินขึ้นไปบนฟ้าเด็ดปีกพวกมันลงมาทีละตัวแต่ปืนใหญ่แม่เหล็กสายฟ้าไทอี้ซึ่งมองไม่เห็นตัวต่างหากที่เป็นภัยคุกคามร้ายแรงที่สุดสำหรับมันหากถูกยิงเข้าตรงๆเกรงว่ามารโลพลังปานของชุดรบกระดูกทมิฬไม่อาจต้านรับเอาไว้ได้ส่งผลให้ขีดความสามารถในการต่อสู้ของมันลดฮวบลงอย่างน้อย สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในทันทียิ่งไปกว่านั้นหากยังคงยืดเยื้อต่อไปอีกสิบนาทีปืนใหญ่ทลายฟ้าจะสั่งสมพลังงานเต็มเปี่ยมอีกครั้งพร้อมสำหรับการโจมตีครั้งที่สองลีเหยาทราบว่าการโจมตีของปืนใหญ่ทลายฟ้ามีสองรูปแบบรูปแบบแรกคือมุ่งเน้นพลังปานไปที่จุดใดจุดหนึ่งทำการโจมตีรวมศูนย์เพื่อระเบิดพลังทำลายล้างสูงสุดรูปแบบที่สองคือกระจายพลังโจมตีการทำลายล้างสามารถครอบคลุมรัศมี หนึ่งพัน เมตรโดยรอบบทขยี้สิ่งมีชีวิตทั้งหมดที่อยู่ภายในภายในสิบนาทีนี้หากมันไม่อาจสลัดหลุดจากการไล่ล่าของฝ่ายตรงข้ามก็เท่ากับจบสิ้นแล้ว ลีเหยาส่งเสียงกูยาวนานเร่งความเร็วขึ้นอีกระดับหนึ่งพุ่งตรงไปยังยอดเขาด้านหน้ากระสวยสงครามพึ่งพิษเก้าลำ กวดตามหลังมาไม่ห่างพร้อมด้วยกระสุนสายฟ้าที่แหวกฝ่าอากาศมาทีละนัดผสมรวมกับทุ่นระเบิดทะลวงใจถล่มพสุธาอีกหลายลูกระเบิดวิเศษขนาดยักษ์ที่มีดอกสว่านอันน่าชังเหล่านี้เริ่มแรกพวกมันจะเจาะทะลวงมาใต้พื้นดินไล่กวดตามมาโดยที่ยากจะคาดเดาเส้นทางของพวกมันได้หลังจากนั้นพวกมันจะระเบิดอย่างบ้าคลั่งใต้ฝ่าเท้าของหลี่เหยาทำให้มันรู้สึกราวกับถูกเคี่ยวกำอยู่ในทะเลข้างที่เต็มไปด้วยพายุ ในที่สุดลีเหยาก็ขึ้นไปถึงจุดสูงสุดของยอดเขา ด้านหน้าเป็นหน้าผาน้ำตกขนาดมหึมา มีความสูงหลายร้อยเมตร สายน้ำเชี่ยวกราดประดุจมังกรถาโถมลงไปเบื้องล่าง กระหน่ำซัดใส่โขดหิน กลายเป็นเสียงคำรามกึกก้องกัมปนาทยิ่งกว่าสายฟ้าคระนองที่เบื้องบน คลื่น เสียงกระสุนสายฟ้าที่ชวนให้ขนพองสยองก้าวโถมดิ่งลงมาจากฟากฟ้า เหนือหน้าผาน้ำตกนั่นเอง ลูกกลมสีดำหลายสิบลูก พุ่งขึ้นมาโดยไม่มีวี่แววล่วงหน้า แล้วเติดแตกระเบิดอย่างฉับพลัน ภายในรัศมีหลายร้อยเมตรถูกปกคลุมไปด้วยหมอกสีดำหนาทึบ ที่เข้มเหนียวเหมือนกาว ควันพิษทมิฬดำ กระสวยสงครามพึ่งพิษรีบดึงตัวขึ้นทันที ควันพิษทมิฬดำเป็นอาวุธวิเศษที่คล้ายกับระเบิดควัน แต่ร้ายกาจกว่าและยากจะคาดเดายิ่งกว่า ไม่เพียงแต่คงอยู่ได้เป็นเวลานาน แต่ยังมีพิษต่ออาวุธวิเศษบางชนิด ถึงขั้นสร้างความเสียหายให้แก่อาวุธวิเศษอื่นๆได้ หน้าผาน้ำตกแห่งนี้เป็นหนึ่งในเส้นทางหลบหนีที่หลีเหยาจัดเตรียมไว้ล่วงหน้า มันฝังระเบิดควันพิษทมิฬดำจำนวนมากไว้ที่ใต้หน้าผา วุบ ฉวยโอกาสที่ทัศนวิสัยของกระสวยสงครามพึ่งพิษถูกควันดำบดบังไปชั่วขณะ หลีเหยากระโดดจากหน้าผาน้ำตก พุ่งดิ่งลงไปยังสายน้ำเชี่ยวกราดที่ห่างออกไปหลายร้อยเมตรด้านล่าง รอจนกระสวยสงครามพึ่งพิษทั้งเก้าหลุดพ้นจากการรบกวนของควันดำ หลีเหยาก็หายไปจากสายตาของพวกมันตั้งแต่แรก ติ๊งติ๊กติ๊กกระสวยสงครามพึ่งพิษทั้งเก้ารีบเปิดใช้งานอาวุธวิเศษตรวจจับจนถึงขีดสุด พวกมันค้นพบทันทีในส่วนลึกของแม่น้ำใหญ่ที่อยู่ห่างออกไปหนึ่งกิโลเมตร มีวัตถุโลหะ ซึ่งมีอุณหภูมิสูงกว่าน้ำในแม่น้ำเล็กน้อย กำลังลอบเลนเคลื่อนไหวออกห่างด้วยความเร็วสูง แม่น้ำใหญ่สายนี้นับเป็นกระดูกสันหลังของโครงข่ายแม่น้ำลำธารในเขตตะวันออกเฉียงใต้ของสนามซ้อมรบ ห่างออกไปไม่กี่พันเมตร จะเป็นลำน้ำสาขาน้อยใหญ่นับไม่ถ้วน แยกย่อยออกไปทุกทิศทาง บนเรือรบจอมคลั่งทลายคลื่น หนิงเฟิงมีสีหน้าขัดตาเป็นพิเศษ แทบจะอยากให้ดวงตาของมันกลายเป็นตะขอเบ็ดสองอัน พุ่งไปไกลหลายสิบกิโลเมตร จะได้เกี่ยวเอาตัวลีเหยาขึ้นมาจากก้นบึงของแม่น้ำใหญ่ แม้ว่ามันจะเป็นเซียนเรือรบ แต่พลังการคำนวณก็ไม่ใช่ว่าจะไม่มีจำกัด ยามนี้มันมุ่งความสนใจไปที่การควบคุมปืนใหญ่แม่เหล็กสายฟ้าไทอี้ และทุ่นระเบิดทะลวงใจถล่มพสุธาเพื่อจัดการกับหลี่เหยา ส่งผลให้แรงกดดันที่มีต่อชุดรบหมอกหนาทึบ และชุดรบหมื่นกระบี่ต้องคลายลงมาอย่างเลี่ยงไม่ได้ เป็นผลให้กระต่ายสองตัวที่อยู่ไกลแค่เอื้อม ยังคงสามารถกระโดดโลดเต้นอยู่ในวงล้อมอย่างคึกคักเข้มแข็ง ราวกับจะหัวเราะเยาะก็ไม่ป่าน หนิงเฟิงตัดสินใจทันที หน่วยพึ่งพิษที่สี่ให้ทำการค้นหาต่อไปในพื้นที่เครือข่ายแม่น้ำลำธารด้านตะวันออกเฉียงใต้พยายามคว้าหางของมันให้จงได้ จดจำไว้อย่าเข้าใกล้ศัตรูมากเกินไปกระต่ายตัวนี้มีพิษสงอยู่บ้างอย่าได้ถูกมันยิงร่วงอีกเป็นลำที่สองสำหรับกระสวยสงครามพึ่งพิษที่ตกลงมานักขับไม่ได้รับบาดเจ็บกระมังให้ดำเนินการซ่อมแซมกระสวยบินในจุดนั้นหากไม่สามารถนำกระสวยบินกลับขึ้นฟ้าได้จริงๆให้เฝ้าระวังและรอคอยอยู่ที่นั่นตอนนี้เราไม่มีกำลังสำรองจะไปช่วยเหลือเจ้า หน่วยพึ่งพิษที่เจ็ดให้ไปที่เครือข่ายแม่น้ำลำธารตะวันออกเฉียงใต้รวมกับหน่วยสี่ตรวจค้นแม่น้ำและลำธารทุกแห่งจดจำไว้ด้วยว่าอุณหภูมิและปฏิกิริยาของโลหะสามารถปลอมแปลงและอำพรางได้เช่นกันอย่ามัวแต่กังวลเรื่องการสิ้นเปลืองผลึกวิเศษให้ใช้การลาดตระเวนกราดยิงอย่างเต็มที่รากตัวมันออกมาจากแม่น้ำให้จงได้ หน่วยพึ่งพิษที่เหลือตามเข้ามาเราจะจัดการกับกระต่ายสองตัวนี้ก่อน หน่วยสี่รับคำสั่งหน่วยเจ็ดรับคำสั่ง กระสวยสงครามพึ่งพิษหน่วยที่สี่ทั้งเก้าลำลอยตัวอยู่กลางอากาศชั่วขณะหนึ่งจากนั้นไล่ตามจุดเล็กๆที่กระพริบอยู่บนหน้าจอของพวกมันห้านาทีหลังจากนั้นซา ชุดรบผลึกวิเศษที่เปียกชุ่มคลานขึ้นมาจากหลังม่านน้ำตกเป็นชุดรบกระดูกทมิฬกับหลี่เหยาในขณะที่มันกระโดดลงจากหน้าผาน้ำตกก็บังคับทารางพุ่งเข้าไปในม่านน้ำตกอย่างฉับพลันใช้พลังแขนขากอดรัดก้อนหินที่ลื่นเป็นอย่างยิ่งด้านหลังน้ำตกอย่างแนบแน่นพร้อมกับปิดการทำงานของค่ายกลทั้งหมดของชุดรบกระดูกทมิฬในชั่วพริบตาหากเปลี่ยนเป็นเซียนเกาะคนอื่นหลังจากสูญเสียพลังของชุดรบผลึกวิเศษทั้งหมดย่อมเป็นไปไม่ได้ที่จะต้านทานแรงกระหน่ำอันบ้าคลั่งของสายน้ำตกขนาดมหึมาเช่นนี้มีเพียงสัตว์ประหลาดที่มีพละกำลังไร้ขีดจำกัดเพียบพร้อมด้วยหนังทองแดงกระดูกเหล็กเช่นหลี่เหยาเท่านั้น จึงจะสามารถกัดฟันยืนหยัดอยู่ได้หลังจากขวาก้อนหินเอาไว้ได้มันก็เปิดใช้งานอาวุธวิเศษชนิดหนึ่งที่ซ่อนไว้ใต้น้ำตกอาวุธวิเศษชนิดนี้ไม่ได้มีพลังวิเศษที่เลิศล้ำอันใดเพียงแต่ติดตั้งค่ายกลขับเคลื่อนหลายชุดสามารถเคลื่อนที่ไปได้ทุกแห่งหนภายใต้การควบคุมระยะไกลของหลี่เหยาในขณะเดียวกันก็ปล่อยปฏิกิริยาโลหะที่อ่อนจางสายหนึ่งและลอกเลียนอุณหภูมิของชุดรบผลึกวิเศษเรียกได้ว่าเป็นเพียงร่างแยกเงาแบบหยาบๆเท่านั้นการมาในครั้งนี้มันได้หลอมสร้างร่างแยกเงาที่ว่านี้พกติดตัวมาด้วยหลายชุดเป็นอาวุธลับสำหรับการหลบหนีของมันตัวอย่างเช่นร่างแยกเงาที่เพิ่งรอให้กระสวยสงครามพึ่งพิษติดตามไป สมควรซื้อเวลาให้มันได้ไม่น้อยกว่าหนึ่งชั่วโมง อย่างไรก็ตาม เวลาหนึ่งชั่วโมงที่ช่วงชิงมาได้นี้ มันไม่คิดจะใช้ไปกับการหลบหนี มันเพียรพยายามจัดวางหลุมพรางกับดักอันซับซ้อน ไม่เสียดายกับการเปิดเผยตัว เผชิญการล้อมฆ่าอย่างหนักหน่วง จนแทบพลาดท่าเสียที ภายใต้ปืนใหญ่แม่เหล็กสายฟ้าอันบ้าคลั่งของหนิงเฟิง ยอมลงทุนลองแรงมากมายถึงเพียงนี้ ยอมมิใช่เพื่อที่จะซุกตัวอยู่ในมุมมืด ตัวสั่นสะท้านด้วยความหวาดกลัวราวกับมูสิก มันคืออีแรง สัญชาตญาณของมันคือการเป็นฝ่ายล่า ลีเหยาสะแยะยิ้มเย็นเยียบ เลียริมฝีปากที่เปื้อนเลือด ทะยานร่างกลับขึ้นไปบนหน้าผาน้ำตก เปิดใช้งานระบบพรางตัว ก่อนจะย้อนกลับไปยังป่าทึบที่มันซ่อนตัวอยู่ในตอนแรก เหยื่อของมันอยู่ที่นั่น กระสวยสงครามพึ่งพิษที่ถูกมันยิงตกลงมาลำแรก